ฮัลโหล วันนี้เพิ่งเลิกงานนะคะ ก็เสียงดนตรีค่อนข้างดังนะคะ ตอนนี้ก็มี music นะคะ อยู่ตรงมหาลัยโคเวนทรี เดี๋ยวหนึ่งจะหันให้ดูนะคะ เมามันคนเยอะมาก ส่วนมากจะเป็นนักศึกษานะคะ ถ้าอยู่ข้างในจะมันกว่านี้ ป้ากลับบ้านกัน เดี๋ยวเปิดเพลงนานไม่ดี ก็ตอนนี้หนึ่งอ้อมมา คือหนึ่งลงรถแล้วนะคะ หนึ่งกำลังจะกลับบ้าน เสียงค่อนข้างดังนะคะ เขาจะมี music นะคะ ที่เขาเล่นเป็นดนตรีอย่างเดียวที่คุณสาหนึ่งชอบอะ <laughs> หนึ่งไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะคะ เสียงค่อนข้างดัง แล้วก็หนึ่งกำลังจะเดินกลับบ้านเนาะ ก็เลยลงรถมาก็จ๊ะเอ๋ เยอะมากๆ เดี๋ยวให้ดูฝั่งทางนี้นิดนึงนะคะ แอบดูข้างหลัง มีทั้งเครื่องดื่มของกินด้วยนะคะ ก็ซื้อตั๋ว ซื้อ ซื้อตั๋วแล้วก็เข้าไปก็แลกอาหารได้ด้วย อะไรประมาณนี้แหละ ก็ตอนนี้นักศึกษาวัยรุ่นกำลังเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้หนึ่งเดินเข้ามาในมหาวิทยาลัยโคเวนทรีนะคะ หนึ่งกำลังจะกลับบ้านเพราะว่าหนึ่งเลิกงานแล้ว เสียงดนตรีจะดังนิดนึง เนี่ยหนึ่งติดใจตึกนี้นะคะ ตึกนี้เหมือนเรือนะคะ เหมือนเรือ หนึ่งว่าจะเอามาให้ดูตั้งหลายรอบแล้ว พูดอะไรมากนะคะ หนึ่งรู้แค่ว่าเขาเหมือนเรือนะคะ เพราะว่าที่นี่จะมีตึกช้าง แล้วก็ตึกนี้เหมือนเรือก็เป็นของมหาลัยโคเวนทรีนะคะ เสียงดนตรีค่อนข้างดังเนาะ ดังมากมาย ไปเดินกลับบ้านกันมีหนุ่มๆยืนอยู่ตรงโน้น อย่าบอกนะว่าเขาปิดตรงนี้หนึ่งเดินไปไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ปิดนะคะ หนึ่งสามารถเดินไปได้อยู่ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ เขาก็อ้อมล้อมไว้แบบนี้เลย นู่น โยกย้ายส่ายสะโพกกันอยู่ตรงนู้น เราเลยวัยแล้ว กลับบ้านดีกว่า มุมเนี้ยจะไม่เหมือนเรือ แต่ว่ามุมมุมที่อยู่ตรงเนี้ยเหมือนเหมือนเรือ เหมือนเรือ เหมือนเรือโครงอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ประมาณนี้เนาะเนี่ยประมาณนี้นะคะ หนึ่งไม่รู้ว่าเรียกว่าตึกอะไรนะคะ เหมือน เหมือน เหมือนเรือ เหมือนเรือเอียงลงมาเนาะ เหมือนเรือเอียงลงมาอะไรประมาณนี้แหละ เออ นั่นแหละ หนึ่งไม่ได้รู้อะไรมากมายนะคะ กลับบ้านกันดีกว่า อันนี้คือทางกลับบ้านนะคะ ทางกลับบ้านที่มาผิดทางเล็กน้อย แต่ว่าเดินได้นะคะ หนึ่งก็ตะโกนเสียงแข่งไปกับเสียงดนตรีเนาะ ทางกลับบ้าน อ้อมอาคารเก่า ช่วงนี้ไม่มีใคร ไม่มีใครเลยนะ แล้วหนึ่งก็มาโผล่ตรงนี้นะคะ ทางเดิม ตอนนี้ออกมาไกลเสียงดนตรีนิดนึงนะคะ เพราะว่าเสียงดนตรีค่อนข้างดัง ใบไม้เริ่มร่วงแล้วนะคะ แต่ว่าก็บางต้นก็สีก็เริ่มเปลี่ยน แต่ว่าก็ไม่ได้เปลี่ยนมากนะคะ ก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว ใบไม้เริ่มร่วงแล้ว ฝั่งนู้นจะมีร้านอาหารไทยด้วยนะคะ ข้ามไปฝั่งนู้น ชื่อร้านว่าไทยดุสิตน่าจะประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ ทางนี้ก็คือทางกลับบ้านหนึ่ง ไปหนึ่งขอตัวเดินกลับบ้านก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ดาเลียดอกใหญ่มาก ดูนะ อันเนี้ยดอกแค่นี้ อันนั้นน่ะดอกเบ้อเร่อเลย สีขาวด้วย